เดี๋ยวจะดูให้ค่ะเดี๋ยวให้เจ้าภาพ
哎，这来唱歌唱到咋咋？
你来一个应该冒吧？
我应该冒。
โอ้ทุกคน นี่แค่ทางเข้านะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ นี่ครับ เขาก็จะ ขายชุดไทยนะครับทางเข้า นี่ นักท่องเที่ยว แล้วแต่ชอบครับมีหลายร้านนะครับ นักท่องเที่ยวจะชอบร้านไหนเขาก็จะเข้าไปเลือกไปแต่งนะครับ ผมนึกว่าหมด ฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนเดิมนะครับโอ้ ที่นี่คือวัดอรุณนะครับนักท่องเที่ยวก็มา ใส่ชุดไทยนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ โอ้ดูด้านบนทุกคน นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปถ่ายด้านบนเยอะนะครับ ก็จะใส่ชุดไทยนะครับ เช่าชุดไทยเพื่อมาถ่ายรูปนะครับ คนทุกคนเห็นไหมด้านบน นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะชาวเอเชียนะจะเยอะ
来这边转一圈看一下。这边，这边转一圈。你以为是那个那个海南岛那个观音啊？不是，我在看。海南岛那个观音要八转八山。
โอ้ด้านนี้ก็เยอะนะครับ ขนาดแดดร้อนๆนะครับ วันนี้แดดร้อนมากนะครับ ก็เป็นฤดูฝนของไทยนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ
上来又不敢下。来呀，这个这个角度可以，嗯，这儿好看，是不是？嗯，你拍一个。不拍了，不拍了，这么着以后不照相。
นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ โอ้แดดร้อนนะครับ นักท่องเที่ยวก็สู้ไม่ถอยนะครับ
这个角度刚刚好。
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ แดดร้อนสุดๆนะครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ไม่ใช่คนไทยนะครับ นี่ครับขนาดแดดร้อนๆนะครับ
Für mich, ich mag gerne Selfie, aber ohne Gesicht von mir.
พญายักษ์วัดแจ้งนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเยอะนะครับ ก็จะใส่ชุดไทยนะครับมาถ่ายรูป
มองซ้ายมองขวา โอเคได้มีรูปไปเรื่องนี้
Kalian tuh naik ini doang.
Okay, very good.
ด้านนี้ก็จะลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์หนุนดวงเสริมมงคลบารมีนะครับ ใคร ดวงตกหรือว่า รู้สึกไม่ดีนะครับ ก็มาลอดพระแท่นล้างอาถรรพ์ หนุนดวงเสริมบารมีนะครับ ก่อนจะลอดก็ต้องอธิษฐานนะครับ เป็นองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ
And he has the, the, the swords, what we spoke of earlier, samurai, like samurai, like samurai. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Sorry.
ท่าเรือต่อไป ราชินี เอ็น เจ็ด ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟความเร็ว